จังหวัดสุรินทร์ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยินดีที่จะ ร่วมเป็นหน่วยงานที่จะส่งเสริมให้มีการประกวดมิสแกรนด์ในครั้งนี้ ค่ะ ค่ะ
ประเด็นผมคือผมอยากถามน้องว่าถ้าน้อง ได้เป็น
สวัสดีค่ะตะหลิวนะคะมิสแกรนด์ปราสาทนะคะ วันนี้นะคะมีความเต็มร้อยเลยนะคะ ที่ได้มางานแถลงข่าวนะคะ แล้วก็ตะหลิวนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองว่าจะพาอำเภอปราสาทนะคะ เป็นที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์แน่นอนค่ะ
ครับถ้าได้ตำแหน่งจะทำอะไรบ้าง
ถ้าได้ตำแหน่งนะคะ ก็อันดับแรกค่ะ คือประชาสัมพันธ์นะคะ ให้คนทั่วโลกนะคะ หรือว่าคนในประเทศนะคะ รู้ว่าจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีอะไรเด่นแล้วก็เด่นในเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็อันดับสองนะคะ พัฒนาชีวิตนะคะ ให้ชาวสุรินทร์นะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ สกายณัฐนากรสิริเมธีมิสแกรนด์รัตนบุรีค่ะ
ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการเข้าเวทีนี้
อ๋อรู้สึกประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่แรกนะคะสกายบอกเลยว่าสกายอยากมาเวทีนี้ เพราะสกายอยากพบอะไรใหม่ ๆ ค่ะ ทั้งผู้คนใหม่ ๆ สถานที่ใหม่ ๆ รวมถึงโอกาสใหม่ ๆ ที่จะได้รับในการเป็น Miss Grand ด้วย Actually, at first I want to meet new things in my life, new people to meet, new life to get, new opportunity. And after that, when I come into Miss Grand Thailand and Miss Grand Surin, I think that being Miss Grand is a big voice in this world and also in this country. I can also like support the gender equality and so on. สำหรับสกายนะคะสกายมองว่าการที่ได้เข้ามาเป็น Miss Grand นะคะ หลังจากที่เข้ามาแล้วอ่ะสกายรู้สึกว่ามากกว่าสิ่งใหม่ ๆ ที่จะได้รับ คือเสียงเสียงใหญ่เสียงหนึ่งเลยที่สามารถออกมาเรียกร้องให้ผู้คนเนี่ยได้เห็นได้ประชาสัมพันธ์ แล้วก็รวมถึงสิ่งต่างๆ ในประเด็นปัญหาสังคมเนี่ย Miss Grand Thailand ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นสกายก็อยากจะเป็นหนึ่งในเสียงสำคัญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคิดว่าสุรินทร์มีของดีอะไรบ้าง
อ๋อ ของดีของสุรินทร์เหรอคะ นอกจากผ้าไหมแล้วช้างแล้วสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่มีใครเนี่ยได้ค้นพบเลยสกายก็เลยอยากที่จะพาทุกคนนะคะ ไปท่องเที่ยวด้วยกันค่ะ ผ่านการเป็นมิสแกรนด์สุรินทร์นี่แหละค่ะ
ครับ โอเคมีความมั่นใจนะ
มั่นใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสกายมองว่า คนที่จะได้เป็นมิสแกรนด์สุรินทร์ไม่ใช่คนที่ perfect ที่สุดค่ะ แต่พยายามทำทุกวันให้ perfect ค่ะ
โอเค แนะนำตัวเองหน่อยจ้า
เนยนะคะมิสแกรนด์พนมดงรักค่ะ
สวัสดีค่ะนายพัฒน์เป็น
ค่ะเนยก็อยากจะขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเรานะคะมิสแกรนด์สุรินทร์2021 ปีนี้ด้วยนะคะ
ถ้าได้ตำแหน่งนี้จะบอกคนที่อื่นว่ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
ถ้าหากว่าได้ตำแหน่งมิสแกรนด์นะ
เป็นเด็กที่ประกวด
สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจที่อยากบอก
สิ่งแรกที่จะทำคือเนยอยากจะประชาสัมพันธ์ทุกๆอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่การค้าขาย สถานที่ธรรมชาติที่เรามีคือมันเป็นเอกลักษณ์ภายในตัวของเราชาวจังหวัดสุรินทร์อยู่แล้ว ที่มีเรื่องเล่าประเพณีทุกอย่างที่มันเป็นคือรู้เลยว่านี่แหละนะคะนี่นะคะคือ จังหวัดสุรินทร์
ของจังหวัดสุรินทร์
สวัสดีค่ะ ติ๊กตักมิสแกรนด์สนม ค่ะฝากเนื้อฝากตัวให้กับคนจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอสนมหรือว่าทุกๆอำเภอก็ตาม ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ
ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการเข้ามาร่วมประกวดเวทีนี้
อันดับแรกเลยนะคะตื่นเต้นมากค่ะ อันดับที่สองก็คือได้เป็นเกียรติมากค่ะ ที่จะได้มาประกวดในจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็มีความแบบ สวยมากค่ะคือชุดสวยมาก แล้วก็ที่เนี่ยคนจังหวัดสุรินทร์ดูแลดีมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าได้ตำแหน่งนี้จะ บอกเรื่องราวของสุรินทร์อย่างไรบ้าง
อันดับแรกเลยนะคะ ต้องโปรโมทค่ะ โปรโมทการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าแต่ละ อำเภอแต่ละตำบลนะคะ จะมีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จะมีของดีของดังแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกัน จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องดึงของดีของดังของจังหวัดนั้นแล้วก็ตำบลนั้นๆออกมาอำเภอนั้นๆออกมาค่ะ
ครับฝากถึงคนสุรินทร์มาร่วมเชียร์ด้วยครับ
อ๋อ ก็ขอให้คนสุรินทร์นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากอำเภอจอมพระเป็นสาวกระบี่นะคะ สาวตาคม
แนะนำตัวหน่อยครับ
เดี๋ยวเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ แก้ว เจนจิราเหตุคุณพจน์มิสแกรนด์กาบเชิงค่ะ
ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างกับเวทีนี้ครับ
ค่ะสำหรับน้องแก้วเลยนะคะ เวทีนี้คือเป็นเวทีที่ท้าทายความสามารถมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของอำเภอกาบเชิงนะคะ เพื่อเข้ามาทำการแข่งขันกับอำเภออื่นๆค่ะ น้องแก้วก็จะทำให้เต็มที่เต็มความสามารถเต็มศักยภาพที่น้องแก้วมีค่ะ
ครับถ้าได้รับการคัดเลือกเวทีนี้จะบอกเรื่องราวของอำเภอกาบเชิงและสุรินทร์ยังไงบ้าง
ค่ะถ้าเกิดว่าน้องแก้วได้ตำแหน่งนะคะ ก็คือ สิ่งที่น้องแก้วทำได้เลยก็คือการประชาสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางโซเชียลนะคะ ซึ่ง ทุกวันนี้ทางโซเชียลเนี่ยนะคะคนสามารถเข้าถึงได้เยอะมากนะคะ เพียงแค่มีการแชร์คนทั่วโลกก็สามารถเห็นได้ค่ะน้องแก้วอยากจะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นชุดที่น้องแก้วใส่วันนี้นะคะ เป็นเรื่องของผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมโฮมสุรินทร์นะคะ ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็สวยงามมากค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น การ แหล่งการค้านะคะที่เรารู้จักกันก็จะคือช่องจอมนะคะ ซึ่งมีสินค้าต่างๆ มากมายเลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะได้มาเลือกซื้อค่ะ น้องแก้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ให้ทุกคนได้รู้ค่ะ
ครับฝากถึงชาวสุรินทร์ครับมาร่วมกันเชียร์เวทีนี้ครับ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ถ้าเกิดยังไงก็ขอให้ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะ ให้น้องแก้วด้วยนะคะมิสแกรนด์กาบเชิงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ท่านต่อไปขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกัดกัดกัดสมาสวารีค่ะ
ครับ
เป็นมิสแกรนด์จอมพระนะคะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างกับการเข้าประกวดเวทีนี้
คือหนูรู้สึกดีใจมาก โดยส่วนตัวนะคะ หนูเป็นคนที่แบบชอบที่กับแบบเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละแบบท้องที่นะคะ ซึ่งหนูส่วนตัวเป็นคนภาคใต้นะคะ
อืม
แต่หนูอะชอบเกี่ยวกับภาคอีสานมาก หนูชอบแบบท้องนา อย่างเช่นสุรินทร์หนูก็ชอบหมู่บ้านช้างเงี้ย
อืม
ค่ะ แล้วก็วันนี้หนูก็ใส่ ผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์นะคะรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วหนูไม่เคยใส่มาก่อน เพราะว่าภาคใต้มันก็จะแบบอีกวัฒนธรรมหนึ่งหนูรู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ ที่ได้แบบเป็นตัวแทนของชาวอำเภอจอมพระในการประกวดในวันนี้ค่ะ
ครับมองคนสุรินทร์เป็นคนแบบไหนฮะ
หนูว่าคนอีสานเป็นคนใจดีโดยส่วนตัวที่หนูแบบมีเพื่อนเป็นคนอีสานนะคะ ทุกคนใจดีพร้อมที่จะช่วยเหลือหนูไม่ว่าแบบตลอดเลยค่ะแบบ
อืม
ค่ะ
ครับบอกเรื่องราวดีๆของสุรินทร์ให้คนทั่วโลกเรารู้จักหน่อยครับ
ค่ะจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ เป็นจังหวัดอีกภาคหนึ่งนะคะที่มีสองวัฒนธรรมนะคะก็คือเขมรแล้วก็ ประเทศไทยนะคะเป็นวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันนะคะโฟกัสแบบรู้สึกว่ามันน่าหลงใหลมากค่ะอยากให้ทุกๆคนนะคะได้มาสัมผัสเกี่ยวกับวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์สักครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
น้องจะทำอะไรให้จังหวัดสุรินทร์
คนไหนดี คนไหนดี ถ้าน้องได้เป็น
อืม
เนาะ
นะเนี่ย
ถ้าน้อง
ถ้าน้องได้เป็น
ให้พูดทุกคนใช่ไหม
ถ้าน้องได้เป็น
น้องอยากทำอะไรให้กับสุรินทร์